When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it.
สวัสดีค่ะ กิจกรรมวันแม่ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ EP ต่อไปนี้เป็น EP ที่ 3 ค่ะ ที่ลูกๆจะพาคุณแม่มาสัมผัสชมบรรยากาศสวยงามภายในบริเวณคีรีมันตราค่ะ บริเวณแห่งนี้คุณครูก็มาหลายเที่ยวแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความสวยงามที่ยังประทับใจอยู่ แต่บรรยากาศต่อไปนี้คุณครูว่าเพื่อนๆคงต้องสนใจแน่นอนเลยค่ะ เป็นบริเวณอีกแห่งหนึ่งซึ่งคุณครูจะพามาร่วมสัมผัส ที่นี่ก็คือชาญเนเจอร์คาเฟ่ค่ะ และจะผสมผสานไปกับวิลเลจแคคตัสนะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกัน ตอนนี้ก็ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปร่วมชมบรรยากาศแปลกใหม่ด้วยกัน ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปร่วมสัมผัสกันแล้วนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ บริเวณแห่งนี้ก็คือชาญเนเจอร์คาเฟ่ค่ะ เป็นบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะพาเพื่อนๆขึ้นไปร่วมสัมผัสด้านบนนะคะ ว่าด้านบนนี้จะมีความสวยงามขนาดไหน ตามคุณครูขึ้นไปเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะ อยู่ด้านบนของชาญเนเจอร์คาเฟ่ค่ะ เป็นมุมสูงที่สามารถจะมองเห็นบรรยากาศรอบๆได้อย่างสวยงาม บนฟาร์มสวยงามแห่งนี้เรามาร่วมชมด้วยกันกับคุณครูนะคะ บริเวณที่คุณครูยืนอยู่นี้นะคะจำกัดไม่เกิน 5 ท่านค่ะ ที่จะขึ้นมายืนสัมผัสบนบริเวณนี้นะคะ คุณครูก็ได้สิทธิ์นั้นค่ะ กับบริเวณแห่งนี้เราก็มาร่วมชมนะคะ สวยมากเลยค่ะ เยี่ยมสุดๆเลยนะคะ จุดต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆลงไปร่วมสัมผัสชมบรรยากาศที่สวยงามใน Village Cactus นะคะ เป็นบริเวณที่ มีความแปลกใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ซึ่งคุณครูเคยมาสัมผัสแล้ว แต่วันนี้จะมีอะไรที่สวยงามเพิ่มเติมนั้น ลงไปร่วมสัมผัสด้วยกันเลยนะคะ ใน Village Cactus ค่ะ
ใกล้6 โมงเนี้ยบรรยากาศสุดยอดเลย นี่ดูนี่ข้างบนนี่คุณครูก็พาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ไปชม บนสกายวอล์กนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเข้ามาร่วมสัมผัสอีกแหล่งหนึ่งนะคะ ก็คือ Village Cactus ค่ะ นี่ นี่เห็นไหมคะ ซ้ายฝา หน้าข้าง สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆดูแบบ ประมาณเอานะคะ จะไม่เจาะรายละเอียดนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาชมเป็นบรรยากาศทั่วๆไปในยามเย็นที่ Village Cactus ค่ะ นี่ นะคะ สวยมากนี่ ดูกันเลยค่ะ
ขอให้ไม่เกิดเป็นกระบองว่ะ
นี่ แต่ละจุดนะนี่คุณครูจะให้ดูสัก จุดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ มาดูรอบๆอีกรอบนึงนะคะ อันนี้จะดูด้านซ้ายก่อนนะคะ เนี่ย เยอะมากเลยค่ะ เป็นเรือน นี่สตาร์บอรี่ค่ะ นี่สิ้นสุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูด้าน อีกโซนหนึ่งด้านข้างนะคะ ตรงข้ามกับซุ้มเก่านะคะ ซุ้มเดิม ผสมผสาน โซนสุดท้าย ค่ะ ตรงนี้ก็สวยค่ะนี่ ตรงนี้ก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ ตรงนี้มีจำหน่ายด้วย อันว่าตอนนี้คุณครูก็พาเพื่อนๆมา
ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกรานะคะ กิจกรรมวันแม่ที่ลูกๆพาคุณแม่มาร่วมสัมผัสชมบรรยากาศสวยงามในบริเวณคีรีมันตรา ซึ่งเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ คุณครูก็ได้พาเพื่อนๆไปร่วมสัมผัสมาแล้ว ก็คือชาญเนเจอร์คาเฟ่และวิลเลจ แคคตัสนะคะ ตอนนี้ก็มาร่วมดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ คลายร้อนกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะ คุณครูจะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อน ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ